โอเค พอดีได้ทำคลิปแล้วครับ เก็บไอ้นี่ไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกัน ท่าเต้นแม็กซ์ มีลูกแก้วแร 11 อัน นะ มา มาดิ สุ่มครั้งแรก 5 อัน เราซิ เราจะได้อะไรกลับมาไหมเอ่ย โอ้โห เพชร เพชร <laughs> เพชรขึ้นเยอะเลยนะ เพชรเนี่ย โอ้โห โอ้โห แต่ละอัน โอ้โห สุ่มไปอีกรอบครับ เผื่อจะได้แพนด้า อะไรเงี้ย โอ้โห เงิน <laughs> ขึ้นเพียบเลยอะ โอ้โห โคตร โคตรเกลือ เอาละ รอบสุดท้ายได้อะไรเอ่ย โอ้โห ได้เงิน โอเค ไม่ลุ้นนะ นี่รับท่าเต้น โอเค มีแล้วด้วยนี่หว่า ลองกดรับอีกทีนึง โอ้โห 100 เพชรเลยเหรอ ไอ้ชิคกี้ อันนี้คืออะไร โอ้โห เอา ไหนๆก็ไหนๆละ เรามาสุ่มกล่องนี้ครับ กลุ่ม <laughs> กล่องแห่งโลกอนาคต 10 กล่องแรก เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร มันเป็นชื่อ โอ้โห ลุ้นอะไรมั่ง ลุ้นอะไร โอ้โห ลอเรียล เตียวเซียน ซูก้า ห้ากล่องสุดท้าย ขณะนี้เป็นการมอบเหรียญรางวัลให้แก่นายภูมิศักดิ์ ขอเชิญนายภูมิศักดิ์ขึ้นมารับรางวัล ณ บัดนี้ ไม่ขึ้นรางวัล รางวัล <laughs> ปึ๊บ จะกินไม่ขึ้น อ่ะ สายผิว และนี่เป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล และนี่ ไม่ใช่ ขณะนี้ขอเรียนเชิญนายภูมิศักดิ์ขึ้นมารับรางวัล ขอเรียนเชิญ จะเป็นพิธีทำไมเนี่ย รางวัลต่อไปเป็นรางวัล ขอมอบเหรียญรางวัลให้กับนายภูมิศักดิ์ ขอเชิญมอบเหรียญรางวัล ณ บัดนี้ เอาละ ขณะนี้เป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล มอบรางวัลให้แก่นายภูมิศักดิ์ ขอเชิญคุณภูมิศักดิ์รับรางวัล บอกเลยแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยมานานนั่นก็คือการเก็บของพวกนี้เอาไว้สุ่มนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้ Voice of Vida เอานี่ดีกว่า แรก็เยอะขณะนี้เชิญคุณภูมิศักดิ์รับรางวัลบนเวทีเรียนเชิญคุณภูมิศักดิ์เอาไหนดีอันนี้ดีกว่า รางวัลสุดท้ายเป็นเกียรติให้แด่คุณภูมิศักดิ์โอ้โหอะไรดีวะเนี่ยโหอะไรมากมายก่ายกองเอาไงดีวะเนี่ยขอเชิญครูภูมิศักดิ์รับรางวัลณบัดนี้เดี๋ยวดูสิมันยังเหลืออะไรอีกไหมมีเหลือนี่อีกโอ้โหเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอารับไปตัวไหนเอ่ยแกรกบัตรเช่าฮีโร่ใหม่โอ้โหฮีโร่ใหม่ใหม่เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วเอาอะไรดีวะเลือกไม่ถูกเลยนี่1 2 1 2นับอันนี้ดีกว่า 1 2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 โอเคมันเลือกยากจริงอะมันเลือกไม่ถูกเลยโอ้โหอันนี้โอ้ยอุ้ยที่สีทองก็เท่นะแต่ว่าสีม่วงก็จับเหมือนกันนะชอบทั้งสองเรื่องนี่เฮ้ยอยากได้วะเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเอาสีม่วงแล้วกันชอบสีม่วงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ได้เพียงเท่านี้อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป